ด่วนรัฐประกาศแล้ว แจ้งข่าวการจ่ายเงิน เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ปรับเพิ่มหรือไม่ดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็มีข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ มาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งทางรัฐบาลก็ได้ออกมาชี้แจงแล้ว เกี่ยวกับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปฟังรายละเอียดกันค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า ข่าวปลอม ผู้ที่ได้รับบำนาญไม่เกิน สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท ยื่นขอรับเบี้ยผู้สูงอายุได้ เป็นข้อมูลเท็จ ยังยึดตามระเบียบเดิมจ่ายเป็นรายเดือนตามช่วงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุ ได้ตรวจสอบข้อมูลที่มีการโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์ว่า ผู้ที่ได้รับเงินบำนาญไม่เกิน สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท สามารถยื่นขอรับเบี้ยผู้สูงอายุได้ นั้น เป็นข่าวปลอม และขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ ปัจจุบันการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยังคงยึดระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีการจ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุ ดังนี้ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา หกร้อย บาทต่อคนต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา เจ็ดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา แปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน ส่วนคุณสมบัติของผู้มีสิทธิจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพมีดังนี้ หนึ่ง สัญชาติไทย สอง มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามทะเบียนบ้าน สาม มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สี่ ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แก่ หนึ่ง ผู้รับเงินบำนาญ เบี้ยหวัด บำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกัน สอง ผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาม ผู้ได้รับเงินเดือน ค่าตอบแทน รายได้ประจำหรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่น ที่รัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้เป็นประจำ ไม่รวมถึงผู้พิการหรือผู้ป่วยเอดส์ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือผู้ที่ได้รับสวัสดิการอื่นตามมติคณะรัฐมนตรี ทั้งนี้หากประชาชนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสวัสดิการผู้สูงอายุ สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ กรมกิจการผู้สูงอายุโทร ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม หก สรุปนะคะการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยังยึดหลักเกณฑ์การจ่ายเงินแบบเดิม คือจ่ายแบบขั้นบันไดตามปกติเหมือนเดิม ผู้สูงอายุรับเงินคนละ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ตามเกณฑ์อายุตามปกติเหมือนเดิม ยังไม่มีการปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุให้แต่อย่างใด และผู้ที่รับบำนาญก็ไม่ได้รับสิทธิ์ในการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่อย่างใดค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ